สวัสดีครับมื้อนี้ช่องบ่าวเล็ก ชาแนล นะครับสิพามาชมนะครับ รถเกี่ยวร้าน บี พี แทรกเตอร์ นะครับ วันนี้ วันที่สิบ ตุลานะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ มีเอารถ DC เจ็ดสิบ จี พัดนะครับ ขยายปาก เก้าห้ามาเกี่ยวให้พี่น้องครับ วันนี้เราอยู่บ้านยางชุมหมู่สิบสองนะครับ นี่ครับมาเกี่ยวเขาสามสามแต่ว่าล่มหมดเลยครับ นี่ครับข้าวล้มนะครับ เดี๋ยวมาเกี่ยวเขาพญายฉลอง บ้านยางชุมเหนือนะครับ วันนี้พลขับกับช่างนัดสายดันนะครับ เอาล่มครับ ครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัดนะครับมาเกี่ยวเขา ข้าวล้มล่มพันกันเลยนะครับเนี่ย นี่ครับเมืองสิเป็นจังไหนครับ เป็นข้าวนาปังนะครับรอบสอง ข้าวสามสาม ครับปากขยายเก้าห้านะครับ เราปรับปรุงเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ครับข้าวล้มหมดเลยนะครับ มาดูกันว่า ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัดขยายปากเก้าห้าจะเป็นยังไงครับ สูบน้ำออกสองวันนะครับ ข้าวล้มเรียบร้อย นี่นะครับเขาล่มยุงยุงพันกันเลยนะครับ เนี่ยครับมันเป็น เกี่ยวดันคอสปริงนะครับบ่ต้องยันครับว่า สิติดข้อบ่ติดข้อครับ เกี่ยวได้เรื่อยๆนะครับ คอสปริงกับเกี่ยวได้เรื่อยๆนะครับ โอ้ช่วงนี้เขาบ่ค่อยมีหญ้าหลาย โอ้มีตา มีตาผักบุ้ง เป็นคลองน้ำครับคลองน้ำหมู่บ้านลง มีอากาศเย็นสบายครับ เป็นวันออกพรรษานะครับวันนี้วันที่สิบตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ นี่ครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัทนะครับ ของร้าน บี พี แทรกเตอร์ นะครับทีมงานเสี่ยชัยนะครับ เหนือมาเกี่ยวเข่า อ่าหน้าปังข้าวสามสามนะแต่ลมนะครับ มาเกี่ยวข้าวล้ม นะครับแต่ว่าบ่ยันครับ รถ ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัทนะครับขยายปากเก้าห้านะครับ เกี่ยวดันคอสปริงนะครับตู้เบาเรียบร้อย นะครับเกี่ยวสบายๆนะครับไม่มีติดคอ นะครับสนจิตสนใจอยากจะทำปาก เกี่ยวนะครับกะเชิญเลยครับที่ร้าน บี พี แทรกเตอร์ อำเภอชุมพลบุรีนะครับ หรือสิโทรสอบถามได้นะครับ ร้าน เสี่ยชัยรับสายนะครับเบอร์โทรกะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า หก หก สาม สี่ สี่นะครับ เสี่ยชัยรับสายคือเก่านะครับ โทรมาคุยมาบอกมาจาได้ครับ นี่ครับล่มไปหมดเลยครับ นี่ครับเกี่ยวข้าว ข้าวสามสาม ล่มลาบสาบสูบน้ำออกสองมือเพิ่นว่า อันนี้รอบสองนะครับนี่ข้าวนาปัง โอ้ ลมคักเลยพี่น้องลมเลยเด้อครับ ลมแรงมากครับ นะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัดนะครับ เกี่ยวเข่าล่มนะครับ แต่เขานี่เป็นเขาหน้าปังเข่าสามสามนะครับเด้อ นะครับ นะครับลม ลมกับพยันครับ เนี่ยถ้าครับถ้าใส่ คอสปริงมันจะ มันก็สิดีครับ เขาพอติดข้อ คันนี้แต่งเต็มเรียบร้อยเลยครับ ครับ ปากเกี่ยวเก้าห้านะครับคันนี้ นะครับลมครับลมแน่ แต่เขาหน้าว่าโอ้ยนกกินเข่าเพื่อเลี้ยวนะ นี่ครับนาปังข้าวสามสามรอบสองนะครับ เขาแช่น้ำครับตอนนี้
น้อยดีกว่า
นี่นะครับเกี่ยวว่าได้ไหวเลยครับ ข้าวล้มมากนะครับข้าวมันล้มแห้ง นะครับ ดี จี ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัดนะครับ ขยายปากเก้าห้านะครับ ว่าต้องย่านว่าสิติดข้อครับ คอสปริง เรียบร้อยนะครับ ขับแบบชิวๆว่าซั่น อ่า ครับ ทีมงานเสี่ยชัยนะครับ เดี๋ยวเขาลมครับพี่น้องมื่อนี้ มือสันมาดีครับมือออกพรรษานำ นี่ครับนาประมาณ สามไร่ครึ่งนะครับ นี่เขาเอารถ ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับมาเกี่ยวเขา ให้พี่ให้น้องอ่า บ้านยังซุ่มเหนือครับหมู่สิบสองนะครับ นี่นะครับ บ้างตกกลางร่องนะครับ เอ่อถ้าซื้อรถจากร้าน บี พี แทรกเตอร์ นะครับ ก็จะทำให้เลยนะครับ นี่แหละครับรถรถล้านที่ อ่าได้เอารถออกไปเกี่ยวเองนะครับมันสิหูขอบผิดพลาดและขอบ ปรับปรุงนะครับ สิ่งไหนบ่ดีก็ปรับปรุงให้พี่ให้น้องนะครับ เพราะแม่นว่า เอารถจากร้านไปแล้วเรา อันนั้นอันนี้ก็เสียครับ นี่คือเฮามาเกี่ยวให้ มันหูว่า ตัวใดมันบ่ค่อยดีก็ แก้ไขปรับปรุงให้ อ่า พี่ให้น้องนะครับ นี่ครับคันนี้แต่งเต็มเรียบร้อยครับ ปีนี้เสี่ยชัยเอาไว้เกี่ยวนะครับคันนี้ DC เจ็ดสิบ จี อ่าพัดนะครับ ขยายปากเก้าห้าแต่งเต็มเรียบร้อยครับคันนี้ นี่เฮามาเกี่ยวเขาล่มนะครับ ล่มก็แห้งๆนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับเต็กนายโคกครับ โคกสูง โอ้ยล่มครับครับมื้อนี้ล่มครับล่มเนี่ย เกี่ยวบ่ได้เร็วนะครับ อ่ามัน เขาลมแห้ง นี่ครับหน้าปังนี่ก็คงสิเป็นหมดหมดแล้วครับ คงจะหมดแล้วครับสุดท้ายแล้ว อีกสิ้นเดือนบ่ถึงสิ้นเดือนครับอาจจะได้เกี่ยวหน้า เกี่ยวข้าวนาปีนะครับกข สิบห้านะครับ แต่งเต็มนะครับคันนี้ แต่เสี่ยชัยไม่ขายนะครับ ย้ำว่าไม่ขายนะครับ ปีนี้ เก็บไว้เกี่ยวก่อนครับ นี่ครับ DC เจ็ดสิบ จี พัดนะครับของร้าน บี พี แทรกเตอร์ นะครับ วันนี้แม่เกี่ยวเขาลมครับ เกี่ยวข้าวล้มแต่เขาก็ยันครับ บ่มีติดข้อนะครับไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ลมแห้งครับครับมื้อนี้ วันนี้ลมแรงมาก ออกพรรษาพอดี เดี๋ยวมันมาคักเนี่ยกันจับปลามันมา
ผู้ใด
ลูกในที่ร้านในที่มัก
ร้านมาก
เออลูกบอกไม่ แต่ตัวเดียว ก็หอยไปปล่อยเพียงก็ นะครับวันนี้เรามาเกี่ยวข้าว ล้มแบบ บ่มีตัวยืนเลยครับ ล้มราบซาบ นะครับ DC เจ็ดสิบ จี พัดนะครับ ของร้าน บี พี แทรกเตอร์ นะครับ เกี่ยวข้าวล้มนะครับ นี่ครับงานขยายปากนะครับ ขยายปากเกี่ยว เอ่อ เก้าห้านะครับ เกี่ยวดันคอสปริงนะครับ เรียบร้อย นี่ครับผมมีติดข้อครับ ตู้เบาเงียบมาก เจ้าของหน้าบอกว่า โอ้ยมาจุดประทัดใส่กัน <laughs> ตกใจเบิด เจ้าของหน้าบอกว่า อ่ารถอิหยังคือเงียบดีแท้ครับ เขียนแล้ว รถเงียบครับมันมันเกี่ยวดันคอสปริงเรียบร้อยแล้วก็รถมันเบาครับ มันบ่ติดข้อมันเลยบ่อืด นะครับ โอ้เป็นตาซื้อไปขับอยู่เจ้าของหน้าว่า นะครับ สนใจสนใจเล่าว่าสิไปมึง อยู่ร้านอยู่ มันงวดสิมาแล้วเพราะว่า มันคำสุดท้ายว่ามันสิงวดสิมานี่แหละเพิ่นว่า อย่างน้อมันงวดสิมา ถูกลอตเตอรี่เลยเราเพิ่นว่าโอ้โห นะครับความฝัน ของ ชาวนา บ่ขายข้าวก็ ลอตเตอรี่เพิ่นว่า นะครับใกล้จะ เสร็จภารกิจแล้วครับวันนี้ นะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัดนะครับของร้าน บี พี แทรกเตอร์ นะครับ ย้ำอีกครั้งครับว่าใครสนใจอยากมา ชมงานขยายปาก เก้าสิบห้า นะครับ ก็มา โทรมาถามได้ครับก็คือ ศูนย์แปดห้านะครับหนึ่งเก้าหกหกสามสี่สี่นะครับเสี่ยชัยรับสายได้นะครับ โทรมาบอกมาจามาคุยกันเมืองนะครับว่า มันราคาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับใกล้สิ แล้วแล้วครับ นี่ครับเต็งหน้าโคกหาปลาครับ นี่ครับได้ปลาเข็งไงตัวหนึ่ง นะครับ ทีมงานเสี่ยชัยนะครับ รถคันนี้ นี่ครับเกี่ยวข้าวล้มบ่ต้องยั่นครับ สบายสบาย เรื่อยๆ เครื่องเบา นะครับ ไม่ติดคอนะครับ ต้องโทรมาสอบถามนะครับ งานขยายปากเกี่ยวของร้าน บี พี แทรกเตอร์ นะครับอำเภอชลบุรีนะครับ นี่ครับก็ ขอจบคลิปไปซับนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ ในช่องบ่าวเล็กนะครับเออ ขอบคุณครับ